สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังเวียดนามนะคะ หรือ banh Mi นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ แค่นวดพอให้เข้ากันแค่นั้น ค่ะ เริ่มต้นเรานำแป้งขนมปัง สามร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ วันนี้จะใช้เป็นเกลือสีชมพูนะคะ เป็นเกลือหิมาลัย ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Krua Maenai ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยยีสต์ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเขาเข้ากันดีนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราทำหลุมตรงกลางไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราเติมไข่ไก่นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์อะไรก็ได้ค่ะ ตีให้แตกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร อันนี้เป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ เราก็ใช้พายซิลิโคนคนแบบนี้ค่ะ คนจนกว่าจะไม่สามารถใช้พายคนได้นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นใช้มือนวดค่ะ นวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีค่ะ ไม่ให้เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆนะคะ ค่ะ เขาเข้ากันดีแล้วก็จะออกมาแฉะๆแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ จะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันคาโนล่า หรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ อันนี้ตามแต่ที่เรามีเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นวดให้น้ำมันนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆเขาเข้ากันดีค่ะ ค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วเราก็จับแป้งเขาตีลงที่ชามแบบนี้นะคะ ประมาณ สี่ห้า ครั้งค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ พักครั้งแรกจะพักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากครบ สิบห้า นาทีแล้วเราเอาพลาสติกแรปออกนะคะ แล้วก็กลับโดค่ะ วิธีการกลับก็ทำตามภาพเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกลับโดเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุมด้วยพลาสติกแรปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พักโดอีกรอบนึงนะคะ รอบนี้เราจะพักประมาณ ห้าสิบ นาทีให้โดเขาขึ้นเป็นสองเท่าเลยค่ะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ก็นำพลาสติกแรปออกค่ะ จะสังเกตว่าโดเขาขึ้นฟูแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำออกจากชามค่ะ เดี๋ยวเราจะทำงานต่อบนพื้นโต๊ะนะคะ ค่ะ สูตรนี้โดเขาค่อนข้างจะแฉะนิดนึงนะคะ เพื่อนๆใช้แป้งโรยพื้นโต๊ะนิดนึง หรือว่าใช้เป็นน้ำมันก็ได้ค่ะ หยดที่พื้นโต๊ะประมาณสัก สองสาม หยดนะคะ แล้วก็คลึงโดให้เป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ประมาณ สิบ ชิ้นนะคะ ชิ้นใกล้เคียงกันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะชั่งก็ได้ ถ้าชั่งชิ้นหนึ่งก็ประมาณ หกสิบ กรัมค่ะ จะได้ประมาณ เอ่อ สิบ ชิ้นนะคะ ค่ะ เราก็ตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำโดมาคลึงกลมค่ะ ค่ะ ก็คลึงกลมตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่คลึงเสร็จแล้วตามภาพนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ที่คลึงแป้งค่ะ คลึงให้เขาเป็นแผ่นบางๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จับโดพับลงมาค่ะ ทำตามภาพเลยค่ะ พยายามพับนะคะ ให้ส่วนกลางเขานูนๆนะคะ แล้วก็ส่วนปลายทั้งสองข้างนะคะ ให้เขาแหลมๆค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จับเขานิดนึงนะคะ ไม่ให้เขาแตกออกมาค่ะ เวลาที่อบเสร็จนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะคลึงส่วนปลายทั้งสองด้านนะคะ ให้เขาแหลมนิดนึงค่ะ ให้เขาเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้ได้ชิ้นลักษณะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปวางในถาดได้เลยค่ะ อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็จับเขาพับม้วนขึ้นมานะคะ พยายามให้ตรงกลางเขานูนๆนะคะ ค่ะ สำหรับโดสูตรนี้นะคะ แป้งเขาค่อนข้างจะแฉะนิดนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราใช้แป้งนวลช่วยนิดนึงค่ะ หรือไม่ก็ใช้เป็นน้ำมันก็ได้ค่ะ หยดที่พื้นโต๊ะนะคะ จะทำให้เขาไม่ติดที่โต๊ะค่ะ ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เรานำวางเรียงบนถาดนะคะ ถาดรองด้วยกระดาษไขค่ะ แล้วคลุมผ้าพักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็ใช้เป็นใบมีดโกนแบบนี้ค่ะ คมๆนะคะ กรีดลงไปค่ะ เพื่อนๆกรีดให้ลึกนิดนึงนะคะ อันนี้เอกกรีดเขาตื้นเกินไป เวลาอบเสร็จจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ค่ะ เราก็กรีดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็ทำตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำเข้าเตาอบค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบห้า นาที หรือจนกว่าจะสุกนะคะ อุณหภูมิของเตาแต่ละบ้านต่างกันนะ สังเกตจากเตาเรานะคะ ค่ะ อบเสร็จออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆ เวลาใช้มีดกรีดเนี่ยกรีดให้เขาลึกนิดนึงนะคะ อย่างในคลิปเนี่ยกรีดเขาไม่ค่อยลึกนะคะ จะดังนั้นเนี่ยเวลาอบเสร็จเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นรอยกรีดนะ ค่ะ เดี๋ยวเราตัดดูเนื้อด้านในกันค่ะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ ตัวขนมปังเขาจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ถึงแม้ว่าจะเย็นแล้วเนี่ย ขนมปังก็ไม่แข็งนะคะ ค่ะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เราก็ใส่ไส้ได้ตามชอบเลยค่ะ ที่เราเห็นก็จะเป็นไส้กุนเชียงเนาะกับหมูยอใช่ไหมคะ ที่เขาทำขายกัน เอ๋เคยซื้อกินที่ เอ่อ เวลาที่เราไปเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นหรือไม่ก็อุดรนะคะ เขาก็จะมีขายเยอะเนาะ เป็นขนมปังเวียดนามแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้เมนูนี้ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ